ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้มาเปลี่ยนหน้าจอ Garmin สองสี่ห้า กันนะครับ เครื่องนี้ใช้งานปกติทุกอย่างแต่จอจะเสื่อมนะครับ จะเป็นขอบขาวๆอยู่นะครับโอเคเดี๋ยวเราก็มาเป่าลมร้อนบริเวณขอบขอบหน้าจอนะครับ แล้วก็เปิดหน้าจอขึ้นมาอย่างนี้นะครับ จากนั้นเราทำการปลดสายแพจอนะครับที่อยู่ด้านล่าง นะครับออก ครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปทำความสะอาดคราบกาวที่อยู่ขอบๆนะครับ body ให้เรียบร้อยนะครับเนี่ยกาวจะเยอะนะครับของเก่าเดี๋ยวมันจะไม่แนบสนิทนะครับ เดี๋ยวจอใหม่แล้วก็ทำการ ต่อสายแพกลับเข้าไปเพื่อทำการทดสอบ นะครับ อ่าจอใหม่ก็ เรียบร้อยนะครับปกตินะครับ เดี๋ยวเราจะ test ไว้สักพักนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเรื่องอื่นก็ทำการติดกาวหน้าจอได้เลยนะครับ ทิ้งไว้จนแห้งสัก ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง นะครับ แล้วมาทำความสะอาดคราบกาวที่หลงเหลือ ออกให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็ใส่สายกลับเข้าไปตามเดิมนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ เครื่องนี้หวังว่าจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ สวัสดีครับ